อีกวันเดียวนะฮะรู้เรื่อง พรุ่งนี้อยู่ชุมแสงอีกวันหนึ่งนะฮะ พรุ่งนี้ก็ทำงานวันสุดท้ายก็คือมาฝึกงานวันสุดท้ายนั่นแหละนะครับครบ3 เดือนพอดีที่เราอยู่ชุมแสง112ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะเป็นหัวจักรอะไรนะฮะ วันนี้วันศุกร์วันที่29จะหมดเดือนพฤศจิกายนแล้วพรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะฮะ อีกเดือนเดียวก็ปีใหม่ มาดูวันนี้ก่อน112วันอาทิตย์เจอกันนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะนั่งคัน123หรือ56อันนี้ไม่รู้ ฮิตาชิ4515นะครับสีไม่เอี่ยมเพิ่งออกจากโรงรถจากวาระหนักมา สีใหม่ฟุ้งฟิ้งนะฮะ ดูซิว่าวันอาทิตย์จะเป็นหัวรถจักรอะไร เราจะนั่งคันที่123หรือ56มารอลุ้นกันในวันอาทิตย์นะฮะอีก1วัน นะฮะสำหรับการเดินทางของเรา
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสุนัขท่านนำลงจากขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
วันอาทิตย์เจอกันนะฮะ เรานั่ง112 จากชุมแสงไปลงรังสิตเหมือนเดิม
ขบวนรถที่จอดเทียบเชิญ 2เป็นขบวนรถเร็วที่ร่องขบวนที่ 112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่น
และกลับวันที่ 4ด้วย 107 นะฮะรถกลางคืน มา ต่อที่111นะฮะ อัลสตอม วันอาทิตย์เจอกันนะฮะ อีก1วันเท่านั้น อัลสตอม4227อีกแล้วครับผม เมื่อวันก่อนเจอมาทำ112
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
ดูซิว่าวันอาทิตย์จะเจอกันอีกไหม วันอาทิตย์ 112 จะเจอ 11 หรือว่าเจอ3 ขบวนฮะ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสุภาพนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราดูวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบเชิญเชียงหนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่1
วันนี้111ตามเวลานะฮะส่วน112ก็เสียเวลาไปประมาณ 3-4 นาทีจากการรอหลีกตอง1นี่แหละครับ จะออกแล้ว
เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์เจอกันนะฮะ 112เราถ่ายเฉพาะช็อตที่หลีกการสวนกัน
ขบวนรถเดินออกจากสถานีชุมแสงสถานีรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
สถานีรถไฟที่สำคัญเช่นนครสวรรค์ปากน้ำโพเป็นต้น
กลางทางสาม ขบวนรถสถานีต่อไป
หรือว่าเราจะถ่ายตอนที่ ออกชุมแสงตอนเข้าจอดชุมแสงนะฮะเอ้ยไม่ใช่ตอนเข้าจอดชุมแสงตอนหลีกกันตอนสวนกันแล้วก็ จอดที่สถานีสำคัญอย่างเช่นเราถ่ายที่ชุมแสงเสร็จแล้วจะไปถ่ายทีหนึ่งที่นครสวรรค์เป็นต้นนะฮะ วันอาทิตย์รู้เรื่องนะฮะเจอกัน ดูซิว่าวันอาทิตย์จะมาเจอ11ที่นี่หรือเปล่าสำหรับ112